เจ็ดสิบเก้า ลูกค้า toyota vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ค่ะ รถปี สองพันเจ็ด จุดปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเกียร์ออโต้ค่าใช้จ่ายและหมายเหตุตามบริการเรียนแจ้งให้ทราบแล้วนะลูกค้า หมื่นเจ็ดพัน บาท ออนไลน์ให้ราคามาก่อนแล้วค่ะ หมื่นเจ็ดพัน บาท ออนไลน์ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน นับหนึ่ง
เป็น
หมื่นเจ็ดพัน หนึ่ง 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 เก้า ราคาเปลี่ยนหน้าราประมูล หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งสองหนึ่ง
อะไรเปลี่ยน
ราคาเปลี่ยนสองสามราคาเปลี่ยนสองห้า ราคาหน้าประมูล สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นับหนึ่ง สองหมื่นห้าพันนับสอง
นับหนึ่งนับสองอะไรเปลี่ยน
สองหมื่นเจ็ดพันสองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเก้าพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สองหมื่นเก้าพัน หน้าประมูล สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหนึ่งพัน หน้าประมูล สามหมื่นสามพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามหมื่นสามพัน ออนไลน์ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพัน นับหนึ่งสามหมื่นสามพัน
นับหนึ่งนับสอง
นับสองสามหมื่นห้าพันราคาเปลี่ยน สามหมื่นห้าพัน เจ็ดพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเก้าพัน สู้ต่อยกใหม่สู้ต่อกดมาเลยค่ะ สามหมื่นเก้าพัน ออนไลน์ สามหมื่นสี่ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน นับหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งพันนับสองสี่หมื่นสามพัน
นับหนึ่งนับสอง
ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน นับหนึ่ง สี่หมื่นสามพัน
นับหนึ่งนับสอง
นับสองสี่หมื่นห้าพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน นับหนึ่งสี่หมื่นเจ็ดพัน
นับหนึ่ง
ราคาเปลี่ยน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
สี่หมื่นเจ็ดพัน นับสอง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยน สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
สี่หมื่นเก้าพันนับสองสี่หมื่นเก้าพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์ สามศูนย์เจ็ดสามสาม สู้ต่อเรจะได้กดได้ไวไม่เสียโอกาส ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อะไร
ราคาสู้ค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสามพัน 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 นับหนึ่ง ห้าหมื่นสามพัน นับสองห้าหมื่นสามพัน
นับสอง
บาทลูกค้าหน้าเราประมูลใส่หมวกนะคะ เสื้อดำค่ะ ห้าหมื่นสามพัน บาทที่ลูกค้า ห้าพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ราคาเปลี่ยน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นับหนึ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน
นับหนึ่ง
นับสองห้าหมื่นเก้าพัน
เปลี่ยน
ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน นับหนึ่งห้าหมื่นเก้าพัน
นับหนึ่ง
นับสอง ห้าหมื่นเก้าพัน
นับสอง
บาทที่ลูกค้าหน้าเราประมูลสู้ต่อเลยจะได้กดไอ้ไวไม่เสียโอกาสราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าหน้าเราประมูลนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทลานประมูลค่ะ นับ สามขายค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทหน้าลานประมูลได้ไปขออนุญาตนะคะ wristband หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้านะคะขอบคุณมากค่ะหนึ่งห้าหนึ่งห้าไปห้าหมื่นเก้าพันบาทขอบคุณค่ะ